สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งพ่อพ่อแม่แม่นะคะ แล้วก็แฟนคลับแม่บัวนำเด้อค่ะ ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ วันนี้เขาก็มีเรื่องดีๆมาเว้ามาเจรจาตะอวยมาโซเลสวนเสเฮฮากันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ตรงกับวันที่ 22 มีนาคม พศ 2568 จ้า แม่บัวมีเรื่องน่ายินดี แม่บัวเขาไปเบิ่งใน Facebook ของแม่นุชเนาะ เพิ่นโพสต์ว่าคืนนี้อีหลามีวิ่งสองงานส่งพลังให้แหน่เด้อจ้าเพิ่นว่า ให้กำลังใจลูกสาวค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งจะมีแสดงสองงานนะคะ วันนี้ เวลา 20 ถึง 21 นาฬิกาเนี่ยสิแสดงอยู่ร้านโฮมกันกันทะลักเนาะพี่น้องร้านโฮมกันกันทะลัก ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปใกล้ไปเบิงไปให้กำลังใจลูกสาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เวลาปกติก็ขึ้นคอนเสิร์ตที่วงเหมือนเดิมที่ อำเภอกันทะลักนั่นแหละค่ะ บ้าน ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษจ้า อันนี้อันร้านโฮมกันร้านโฮมกัน ร้านโฮมกันนี่มันอยู่อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าที่แสดงคอนเสิร์ตอยู่อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 22 มีนาคม อีหลาวิ่งสองงาน กะทิกะทิอร่อยดี เฮาไปงานต่างจังหวัดพี่น้องมันได้เปรียบอย่างหนึ่งเด้ อีหลาเพิ่นสิลงไปทักทายแฟนคลับนำบูธสินค้าเนาะ M150 กับกะทิอร่อยดี ไปชิมไอติม กะทิอร่อยดีเพิ่นสิมีไอติมมี ไอ เมนูอาหารแต่ละวันที่แล้วแต่อันเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นไอติมแม่บัวก็เคยไปชิมอยู่เดะแซ่บๆหอมๆ แต่อีหล่าก็สิกินบ่ค่อยหลายบ่ค่อยกิน เพราะว่า นางก็จะ save เสียงตัวเองเนาะเป็นคนที่มีระเบียบมากนะคะ แม่นุชก็โพสต์กำลังใจให้กำลังใจลูกสาวเนาะมื้อแลงพ้อกันอยู่กันทะลักเด้อจ้า เดี๋ยวอีหล่าก็สิมาบอกมื้อแลงพ้อกันอยู่กันทะลักไอ้ร้านโฮมกันเด้อค่ะ ออกจากร้านโฮมกัน3 ทุ่มนางก็จะลงเวทีไปขึ้น เวทีที่อำเภอเมืองจันทน์เนาะเวลาก็จะน่าจะ5 ทุ่มเที่ยงคืนอีหลาขึ้น เที่ยงคืน ประมาณนี้ ให้กำลังใจลูกสาวก็มีคอมเมนต์เข้ามารัวๆ บอกให้กำลังใจลูกสาวนะจ๊ะ สู้ๆเด้อคนเก่งเหมือนว่ารออยู่หน้างานแหละครับซ้อร้านโฮมกันนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปเด้อค่ะเด้อสู้ๆเด้อลูกสาว ปังๆค่ะเมื่อวานเมื่อก่อนแม่นุชกับโพสต์งานรับเชิญของลูกสาวมื้อนี้ก็มาโพสต์อีกเนาะ เป็นลูกสาวคนโตที่แม่นุชภาคภูมิใจมาก โพสต์อันเรื่องงานเรื่องการให้ลูกสาวซะก่อน ก่อนที่แม่นุชเพิ่นสิพาไป พาน้อง YouTube ไปให้คุณย่าตัดผมให้เนาะ
อาเจเจพูด
พาไอ้น้อง YouTube กับพี่ลำแพนลำเพลิน ไปหาคุณย่าสุภาพ คุณย่าสุภาพได้ตัดผมให้เนาะเพิ่นได้อุ้มหลานคุณย่าก็หายวันหายคืนแล้วใกล้จะเป็นปกติแล้วเนาะตามอายุผู้เฒ่าพี่น้อง เห็นไหมเต้นน่ารักมากเลย ผู้เฒ่าอายุ70กว่านะคะ แข็งแรงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว แล้วก็คุณย่าสุภาพก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีวันดีคืนเนาะรักษาป่วยมาโดนค่ะ หลายเดือนแล้วที่คุณย่าป่วยมา รักษาพ่อโจก็ดูแลรักษาอย่างดี เพิ่นว่าเพิ่นเซาไปเซาย้อน หมอฝังเข็มบอกพี่น้อง ด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยคุณย่านั่งรถตลอดก็น่าจะมีส่วนเนาะดูแลสุขภาพก็ดีใจด้วยที่คุณย่าหายวันหายคืนนะคะ ขอให้คุณย่าแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานนะคะ ต่อไปเฮากะ ผู้ใดอยู่ใกล้อีหลามาแลงก็ไปเด้อค่ะเด้อร้านโฮมกัน ร้านโฮมกันกับอำเภออยู่ในอำเภอกันทรลักษ์แล้วก็หม่องงานก็อยู่อำเภอเมืองจันทร์ค่ะอำเภอเมืองจันทร์ก็อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษทั้งสองแห่งนะคะก็น่าจะแล่นรถบ่ไกลใกล้ๆกันเนาะรับเชิญ2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม1 ชั่วโมงเต็มๆที่อีหลาสิไปเล่นอยู่ในงานเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมนะคะโหวตให้ลูกสาวด้วยคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ KA36 น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮาอย่าเผลอเด้อพี่น้องเผลอไม่ได้นะคะเผลอไม่ได้นะ แล้วก็วันที่17ก็อย่าลืมคายอ้อจะออกโรงแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อโจก็เดินสายอยู่กทม เดินสายพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินสายพ่อสปอนเซอร์ เมื่อวานเมื่อก่อนก็มีข่าวดีได้ M150 เป็นสปอนเซอร์หลักอีกแล้วนะคะ แบ่งหน้าที่กันทำงาน พ่อทำงานด้านพบปะผู้ใหญ่แล้วหางานมาให้ลูกหางานมาให้วง อีหลาก็ดูแลวงทำงานต่อไป ดูแลวงทำหน้าที่แทน ไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ สิเจ็บสิไข้จั่งใดก็บ่ลาบ่ปัวบ่ลาบ่สายจักเที่ยครับ ถ้าแม่บัวจำไม่ผิด อีหลาเข้ามาวงนี่อีหลาเข้าโรงพยาบาลเที่ยเดียว ตอนทัวร์กทมเนาะถ้าแม่บัวจำไม่ผิดคือลาแค่นั้น ลาแค่ตอนเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลค่ะ พี่น้อง นอนโรงพยาบาล2 มื้อบ่ตอนนั้นบัดที่นี่ปีที่แล้วนี่ต้นปีนี่เปิดฤดูกาลนี่ หลังปีใหม่เนี่ย ป่วยบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ไข้จนบ่มีเสียง ป่วยจนบ่มีเสียง แต่นางก็ไปวงซุมื้อ ขนาดว่าบ่ได้ขึ้นร้อง แต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นก็เอ็นดู น่าฮักเนาะ เจ้าภาพใจดีมากค่ะ เอ็นดูให้อีหล่าขึ้นไปปรากฏตัวบนเวทีก็ยังดีเนาะพี่น้อง ไปจับฉลากให้ บ่ได้เว้าได้จาก็ยังเห็นหน้าก็ยังดีเนาะ บ่ได้ร้องเพลงก็เห็นหน้าก็ยังดีค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญบารมีอีหล่าเนาะ คนทำดีคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตอบแทนเข้ามานะคะ อันแม่บัวก็ขอให้อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ขอแม่บัวมีโชคมีลาภแหน่เด้อ แม่บัวสิไปหาอีหล่าวันที่ 28 นี้ ขอให้แม่บัวทำมาหากินมีตังค์เยอะๆ มีลูกค้าเยอะๆ สิได้มีเงินไปให้ทิปอีหล่าเนาะ แล้วก็เปิดหนังภาพยนตร์คายอ้อเนี่ย วันที่ 13 แม่บัวจะไม่ได้ไป จะได้ไปรอที่อีหล่าอยู่กทมวันที่ 15 เนาะ ก่อนหนังภาพยนตร์เข้าโรงฉายวันที่ 17 ก็จะมีเปิดรอบกาล่าบ่ เขาเจ้าว่า เขาเจ้าเอิ้นรอบกาล่าบ่ วันที่ 15 แต่ยังไม่แน่ว่าจะอยู่เมเจอร์รัชโยธินหรือจะอยู่ตรงไหนเนาะ ก็ติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะ แต่ว่าที่บ่เปลี่ยนแปลงก็คือวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ฟรีคอนเสิร์ต แล้วก็ถ่ายทอดฟรีทั่วโลกพี่น้องไปเบิ่ง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อค่ะ ขอนแก่นไปม่วนไปซื่น แม่บัวว่าส่ำงานแฟร์หมอลำนั่นล่ะ เพราะว่ามันจะมีทั้งพ่อครูแม่ครู ขอนแก่นมันอยู่ใจกลางเนาะ ดารา เฉพาะดาราก็เต็มเวทีแหละพี่น้อง ดาราที่จะแสดงภาพยนตร์คายอ้อเนี่ย ก็เต็มเวทีแล้วเนาะ ใครอยู่ใกล้กทมก็มารอน้องที่กทม ใครอยู่ใกล้ขอนแก่นก็ไปขอนแก่นนะคะ วันที่ 13 กับวันที่ 15 แล้วก็ 17 ออกฉายวันแรก เปิดปฐมฤกษ์นะคะ จะผู้ใดอยู่ใกล้โรงหนังใดก็ไปเข้าไปเบิ่งไปจองได้ค่ะ แม่บัวว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ที่สิมีผู้เฒ่าเข้าโรงหนัง พี่น้องจำไว้เด้อ ผู้เฒ่าเข้าโรงหนัง เมื่อ 2 ปี เมื่อเกือบ 2 ปีที่แล้วนะ สิมีคำเว้าหนึ่ง ผู้เฒ่าเข้าผับพี่น้อง ผู้สูงอายุลูกเต้าพาเข้าผับ พาไปเที่ยวผับ เพราะหยัง ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง แม่บัวจำได้เลย แล้วปีนี้อ่ะ ก็จะเป็นปีที่เฮาสิเว้ากันขึ้นว่า ผู้เฒ่าเข้าโรงหนังพี่น้อง บางคนไม่ได้เข้าโรงหนังมา 10 ปี 20 ปี ก็สิได้เข้าโรงหนังปีนี้ล่ะพี่น้อง ก็จำไว้ว่า ผู้ใดที่ว่าแฟนคลับสาวน้อย มีแต่ผู้เฒ่า นี่ล่ะผู้เฒ่านี่แฮ่งเงินหลายพี่น้อง มีเงิน ผู้เฒ่าวัยเกษียณ ผู้สูงอายุวัยเกษียณวัยทำงาน เขาเจ้ามีเงินในค่าโรง ค่าบัตรหนัง 100 200 นี่เป็นเรื่องปกติ เฉพาะค่าเหมาโรงตอนนี้ ถ้าแม่บัวจำไม่ผิดก็เกือบ 60 รอบได้แล้วนะคะ จั่งใดก็เฮาไปลุ้นกันให้ได้พันล้านเนาะค่ะเนาะ พันล้านพ่อโจจะได้ทำบุญ 50 ล้าน แล้วก็ ผู้ใดที่เพิ่นว่าให้ได้100 ล้านก่อนเถาะนั่นแม่บัวก็อยากเบิ่งคือกันล่ะ มันมีหลายคนหลายผู้หลายคนเพิ่นว่าบางคนก็ว่าให้ได้100 ล้านเถาะบางคนก็ว่าคันได้เกินอัน50 ล้านหรือว่าเท่าใดสิโกนหัวบวชนั่นนะอย่าลืมเด้อค่ะอย่าเจ้าหาซื้อใบมีดโกนไว้เด้ออย่าล้อเล่นกับแฟนคลับเด้อค่ะ แฟนคลับยูทูบเบอร์แฟนคลับดาราพ่อๆแม่ๆพ่อครูแม่ครูนี่ หลายเด้อค่ะ พี่น้อง หลายมาก โอ๊ยเว้ากันละเพลินเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแม่บัวนำเด้อค่ะ เด้อช่องเล็กๆของแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะคันมีหยังติชมก็เข้าฝากเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ เด้อทักทายสวัสดีกันเข้ามาแล้วก็แม่บัวก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่ติดตามเข้ามาบอกว่าเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง มาให้กำลังใจแม่บัวโอ้ยดีใจหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ